อ่ะกราบสวัสดีลูกศิษย์ทุกคนครับเข้ามาแล้วขอคนละแชร์สองแชร์นะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์อ.น๊อตตี้วิบับนอนนอกครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แชร์ไปเพจก่อน อ่า ไลฟ์สดจากเพจไหนเนี่ย นะครับ ครับบวมยางกับว่าได้นะฮะอ่ะเอาหวยรัฐบาลกันครับผมนะครับ อ่ะแคปหรือยังครับแคปหน่อยเด้อ ใครอยากได้อ่าที่แทงแบบชัวร์ๆบอกนะครับเดี๋ยวจะโพสต์ใต้คลิปให้แล้วกันเนาะเข้าไปสมัครเล่นกันเอาเองเลย นะครับ บาทละเก้าสิบสอง ขาห้านจิ้งคุณลุนคุณลุน <laughs> อวไทยบ่ทองไหมอ่ะอันนี้หวยรัฐบาลนะครับเด่นสองรองหกครับเด่นสองรองหกชุดเน้นก็สองหกหกสองห้าสองหกเจ็ดสองหกนั่นแหละชุดกันครับสองห้าสองเจ็ดสองศูนย์สองสี่สองสามสองแปดนะครับชุดกันสองห้าสองเจ็ดสองศูนย์สองสี่สองสามสองแปดครับแคปหน่อยครับแคปแล้วก็กดแชร์ให้นะครับพูดน่ารักมากนะครับเนี่ยอ่าไม่ได้เปิดไฟนะครับอยู่ที่ตำหนักปู่เด้อเนี่ยเนี่ย พระนั่งโกโจอยู่นะครับเนี่ยเห็นป่ะ ล้มปังงางเลยติจาแมนครับขาชี้ฟ้าผุดแล้ว พระนั่งโกโจอยู่นะครับเห็นไหมนะครับ อ่ะ นะครับอันนี้หวยรัฐบาลแคปแล้วยังแคปแล้วบอกว่าแคปแล้วนะครับแคปแล้วพิมพ์เลขสองมาพร้อมกดหัวใจรัวๆแคปแล้วพิมพ์เลขสองมาพร้อมกับกดหัวใจรัวๆนะครับคือไปบูชาจะบูชาเสื้อหรือสาลิกาก็ได้หรือวัตถุมงคลก็ได้นะครับ เมื่อคืนฝันว่าอาจารย์โทรมาคุยเรื่องไอ้ไข่ขอหมายเลขได้ไหมคะ ซื้อเลขท้ายสามตัวเลขโทรศัพท์นะครับ อ่า อะไรนะเดี๋ยวนะ แปดหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่งแปดกับ สี่หกศูนย์นะครับแปดหนึ่งแปดกับสี่หกศูนย์เด้อนะครับพี่ที่ขอหมายเลขโทรศัพท์นะโอเคเนาะแคปแล้วเนาะแคปแล้วนี่คือหวยรัฐบาลครั้งแรกนะครับ โอ้ยอาจารย์ไม่ได้พาขอครับหน้าเฟซนี่ก็แจกอยู่นี่หวยนี่แจกฟรีจะเข้าไปเสียเงินทำไมหวยฟรีอยู่หน้าเฟซเนี่ย ถ้าจะเข้า วี ไอ พี มันต้องไปบูชาเหรียญนะมันเสียเงินไม่เรียกเสียเงินหรอกอันนั้นคือคนที่มีกำลังหรือว่าศรัทธาอยากได้ปู่ค่อยเข้าไปบูชาถึงคุณไม่บูชาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยผมก็ให้ฟรีเนี่ยผมไม่เหมือนอาจารย์คนอื่นผมแจกฟรี ผมไม่ได้แจกแค่ในกลุ่มนะครับส่วนกลุ่มฟรีวันนั้นเปิดรับได้แค่ หนึ่งพัน คนมันเต็มนะครับต้องขออภัยนะครับอันนี้ต้องพูดแบบนี้ ถ้าผมใจดำในโลกนี้ไม่มีคนใจดีผมพูดแค่นั้นครับ ถ้าอาจารย์อ.น๊อตตี้ใจดำในโลกนี้ไม่มีคนใจดีนะครับรัฐบาลขอรัฐบาลใหม่ครับ รัฐบาลเอาเอาเอาชุดเด่นไปสองหกเลยครับพี่ อ่ะคุณแม่แล้วกันคุณพี่ล่ะอย่าไปเอิ้นแม่ได้เครียดอีก ที่ผมเรียกแม่นี่ผมไม่ได้หมายความว่าแก่นะคือผมให้เกียรตินะผมให้เกียรตินะถือว่าผมเป็นลูกคนหนึ่งถ้าไม่ให้ผมเป็นอาจารย์คุณก็ให้ผมเป็นลูก เป็นถือว่าเนี่ย ญาติ ผมมาบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่มี ผมไม่มีลูกศิษย์ผมไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นในเฟซเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์ผม ไม่ใช่ญาติพี่น้องผม แต่คุณคือครอบครัวของผม อ่ะถูกต้องไหม มาทันพอดีขอให้โดนสามตัวตรงครับขอให้ถูกนะครับออก็ไม่มั่นใจหรอก ก็ซื้อเบาๆเอานะ หวยรัฐบาลผมชอบสองหกหกสอง ห้าสองหกเจ็ดหกสองห้าสองหกเจ็ดหกสองมันจะมีชุดกันอยู่ชุดกันคุณรูดสองคุณรูดสองกันไว้แค่นั้นคือจบหวยลาวผมต้องขอพูดถึงอ่ะหวยลาวโอเคนะหวยรัฐเนาะหวยรัฐผมให้ทุกวันนั่นแหละผมชอบชุดเดียวนี่แหละอ่ะก็แคปเอา นะครับแคปเอาแคปแล้วพิมพ์เลขสอง นะครับมาครับพร้อมหัวใจรัวๆนะครับอ่ะอันนี้หวยรัฐผมนับถึงสิบพอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับผม ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว นะครับทุกคนอย่าไปท้อนะ คุณจะท้อได้ก็คือคุณตายไปแล้วคุณถึงหยุด คุณฝันไปเลย ใครจะรู้อ่ะวันหนึ่ง เราซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเนี่ยอยู่ๆเราไปฟุก ถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะรู้ ใช่ไหม รวยเลยไหมรวยครับ เนี่ยดูลอตเตอรี่เลยเนี่ย เอาให้ดู อย่างคือบัตเลขกับหัวกับหางเนี่ย นะครับอ่ะลอตเตอรี่ อ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหกสองสองหกนะครับ ลอตเตอรี่ บอกมันไปตายแล้วมันจะได้ไม่เห็น <laughs> มันเก่งแต่ในเฟซกับอาจารย์มันอิจฉาอาจารย์น็อตคนรักออนอเยอะขอบคุณนะครับพี่อันโนนี่ พี่ขวัญกับตามนะครับขอบคุณทุกคนนะอ่านไม่ทันขอโทษได้แต่ติดตามกับว่ามีทุนนะครับมีมีเงินจึงเล่นเด้อนะครับเด้อ สู้ๆเป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์อ่ะดูลอตเตอรี่กัน เนี่ยเนี่ยผมไปซื้อแค่สองใบเนี่ยถูกมาผมก็ได้สิบสองล้านอยู่เนี่ยเนี่ยสองหกหกสองผมซื้อแต่เลขเดียวได้ดู เนี่ย แล้วก็เลขรถครับเลขรถก็เยอะนะครับเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่ เยอะนะ อาจารย์โดนแกล้งยิ่งทำให้ลูกศิษย์รักอาจารย์มากขึ้นขอติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณนะครับเนี่ยเลขรถก็เยอะครับเลขรถเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแล้วสองหกก็เยอะนะ สองหกหกสองเยอะมากเลย นะครับ เยอะเลย แบตก็สิหมดแล้ว แบตจะหมดเฉยเดี๋ยวอาจารย์ชาร์จแป๊บหนึ่ง ดูอาจารย์จนฝันเห็นอาจารย์ด้วยค่ะ เจ็ดแปดเก้าทะเบียนรถแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยป่ะเดี๋ยวพาขอขมากรรมกันเนาะออน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนตามอยู่ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าขอบคุณนะครับ เลขสองหกหกสองเลขอะไรหวยไทยครับหวยหวยไทยเนาะ หวยไทยกันเบื่อหรือยังครับเบื่อผมหรือยัง ผมมาพูดไลฟ์สดเนี่ยเบื่อไหมช่างมันอาจารย์พวกมันก็แค่สัมภเวสี พอสมมติพวกเป็ด I don't care ขอบคุณนะครับ วันเกิดพี่โอก็ได้พี่โอเดี๋ยวจัดให้อ้าวขาปวด อ่ะไทยไทยเอาอีกจักเทือนึงครับเดี๋ยวพาขอเข้ามากลับแล้วออสิขึ้นไปพักผ่อนแล้ว เข้าห้องอาจารย์ได้ไหมหยอก ได้ครับผมนะผมจะได้นอนนอกนะ อาจารย์มาส่งกรุงเทพเมื่อไหร่เอามาส่งด้วยครับสั่งได้นะครับปลาร้าส่งทั่วประเทศครับ พี่เนสซีเอฟกางเกงเดี๋ยวถอดให้เลยครับผม อะไรหลายไปแล้วนะนะครับ พิมพ์อะไรนะครับหลายไปแล้วนะ ไม่รู้จักคำว่าหยอกล้อหัวนัวกันเหรอครับผม มันบ่หลายดอกครับผมซับนี่นะ นะครับ ผมจะบอกให้ว่าเกิดเป็นคนอย่าไปจริงจังมากอย่าไปซีเรียสกับชีวิตให้มันมากๆเนี่ยผมเป็นระดับอาจารย์เนี่ยผมยังเล่นยังไม่ถือตัวได้เลยคุณเป็นใครคุณถึงต้องถือตัวขนาดนั้นนะครับ ผมนั่งอยู่ต่อหน้าพระเนี่ยผมพูดแบบเพราะผมก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งนะครับ